ครับก็มาดูการรื้อถอดตู้แอร์ครับ W205 C350e ครับ Plug-in Hybrid ก็อาการประจำของรุ่นนี้ก็คือตู้แอร์มักจะรั่วบ่อยครับรั่วง่าย ก็ตอนนี้ อยู่ในช่วงขั้นตอนการถอดรื้อตู้แอร์ครับ ก็คอนโซลเราก็ได้ยกออกไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะยกตู้แอร์ออกครับ ตู้แอร์ก็อยู่บริเวณนี้ครับตรงกลาง เราจะขยับคานอลูมิเนียมออกก่อนครับ ครับ W205 ครับ ปี 2016 นี่ครับคือขั้นตอน การถอดรื้อครับ ครับ ก็ รื้อค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ นี่คือบริเวณหน้าห้องเครื่องครับ ก็จะมี ท่อแป๊บเชื่อมต่อเข้าตู้แอร์ครับ แล้วก็มีท่อฮีเตอร์ครับ บริเวณนี้ แล้วก็จะมีน็อตยึดคานอีกประมาณ 2 ตัวครับ นี่คือตำแหน่งตู้แอร์ครับ เรากำลังทำการยกออกครับ ครับก็ตู้แอร์เราก็ยกออกไปแล้วครับ สภาพภายในรถก็ จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเช็ดปัดฝุ่นเช็ดถูเป่าฝุ่นให้ลูกค้าครับ นี่คือตู้แอร์ครับ ครับก็มาดูอะไหล่ที่จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็ตู้แอร์ก็ เราเลือกเป็น งาน OEM ครับ ก็เป็น ยี่ห้อ OEM ครับ งานที่ได้มาตรฐานครับ อะไหล่ทนแน่นอนครับ อันนี้คือ extension valve ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้ครับ อันนี้คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้เหมือนกันครับ มีอะไหล่เดิมครับ ขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ก็ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ ก็เราใช้น้ำมันคอมตรงสเปคของคอมเพรสเซอร์ครับเป็นไฮบริดโดยตรงครับ ครับก็เราก็ได้ประกอบคอนโซลเข้าไปเข้าสู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เรียบร้อยดีครับ มายังไงไปอย่างนั้นครับ ก็มาดูความเรียบร้อยครับหลังจากที่เราใส่ตู้แอร์แล้วก็ประกอบคอนโซลเข้าไปในตำแหน่งเดิม เรียบร้อยครับตอนนี้น้ำยาเราก็เติมเต็มแล้วครับมาดูค่าเกจ หลังจากที่คอมเพรสเซอร์ทำงานปกติแล้วก็น้ำยาเต็มระบบครับ ก็ค่าเกจฝั่ง low ก็ไม่ถึง30ครับก็ถือว่าเยี่ยมครับ ฝั่ง high ก็ประมาณ160ครับก็ถือว่าในเกณฑ์ใช้ได้ครับ ตอนนี้เครื่องก็เดินปกติครับ เย็นครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ทำได้ประมาณ 4.2 ครับก็ถือว่าเย็นครับ เดี๋ยวมันก็จะลงต่อเนื่องครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ก็ งานประกอบคอนโซลเราก็ เรียบร้อยดีครับเข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ น็อตไม่มีเหลือครับไม่มีเกินครับ นี่ครับ ผลงานของร้านเราครับ นี่ครับ งานประกอบครับไฟก็ไม่มีโชว์ครับ หน้าผมหน้าปัดใช้ได้เหมือนเดิมครับ ก็เรียบร้อยครับจบไปอีกหนึ่งคันครับ Benz W205 ครับ C350e Plug-in Hybrid ครับปี 2016 ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์เนื่องจาก ตู้แอร์เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานของเราด้วยนะครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดใช้รถแล้วแอร์ไม่เย็นก็สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับ โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม